สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Wretched Depths นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมตกปลาแนวสยองขวัญนั่นเองท่านผู้ชมครับเราต้องไปหาความลับที่เกิดขึ้นในทะเลสาบหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในเกมกันว่าจะเป็นแบบไหน โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นภาพแบบพิกเซลเลยนะครับพัฒนาโดยมหาลัยยูทาห์นั่นเองนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเมืองที่เรามาแบบหลังจากที่มีเนื้อเรื่องเปิดขึ้นมานะเราจะสามารถเข้าได้แค่ บ้านหลังไหนบ้านหลังนี้นะครับที่เราสามารถเข้าได้ เข้าไปพูดคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เนี่ยเราสามารถพูดคุยได้แค่นี้แหละ อ่าฮะ ส่วนอื่นๆนะ กดคุยอะไรไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วกัน อ่าสลีปอ่ะ โอเค ไปครับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โอ้เป็นแบบยุคก่อนเลยนะครับเหมือนใน PlayStation หรืออะไรแบบนี้เลยนะ ภาพแบบเอาเรื่องเหมือนกันนะ คือแบบเจ็บตาเลย ถ้า <laughs> ภาพแบบนี้นะค่อนข้างปวดตาเลย อ่ะต้องเรียงเอาได้ระยะแค่ประมาณนี้ มาครับตกปลาแบบอ่าบึงปีศาจบึงลึกลับ ไม่ได้ขยับหลอกนะเนี่ย ขยับหลอกขยับหลอก มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะนะ ปลาอะไรวะนะ ไม่เอาดีนายอยากได้ตัวหลัง นายขึ้นมาอีกแล้วโอเค อ่าประมาณนี้ โอเค ผมตกมันได้หรือเปล่าผมไม่ได้อ่านด้วยนะผมกดเร็วๆอ่ะ นี่ครับได้แล้วหนึ่งตัวนะไนท์ละ ตอนแรกก่อนหน้านี้คือ no bad no bad ไหมถ้าเห็นไม่ผิดนะ มา นี่ จับมาวัยรุ่นจับมา โอเค โหมันมืดจังวะ อ่ะเดี๋ยวต่ออีกนิดหน่อยนะครับให้ได้ในส่วนของตัว ปลาแบบดีๆนะเราจะไปหาตะลุงที่ร้านกัน ผมว่าไอ้ตัวนั้นอะสัตว์ลึกลับ ไอ้ตัวแบบข้างหลังนู่นอะ ในในในข้างหลังว่ายมาเนี่ย มันติดหน่อยดิใช่หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย คือมันไม่ว่ายมากินนะ มันใช่สัตว์ลึกลับเหรอ ลึกลับมันมีแค่นี้เหรอ เฮ้ยนาย อยากเป็นปลาเข้าไปหาเขาจังเลย ไอตัวนี้ก็ว่ายเองนะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะมันว่ายของมันเอง ไปไหนแล้วล่ะเฮ้ย นี่นอนจนเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาตกช่วงเวลากลางวันดูนะ ตอนแรกมันเป็นเวลาแบบมืดตื่นมืดตื่นไง ปลาจะแบบไม่เห็นเหยื่อเรา นี่ช่วงกลางวันนะครับน่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นหน่อย แต่ในน้ำนี่แบบปวดตามากเลยนะเจ็บตาปวดตามากเลย อ่ะ กินหน่อยเฮ้ย พี่โอ้โหปลาตัวกระจ้อยร่อยนะ กระจ้อยร่อยมากินว่ะ โอ้โห แย่เลยชึบ เอาหน่อยคือมันเป็นเกมตกปลานะรูปแบบการเล่นจริงๆก็มีประมาณนี้แหละ โอเค ได้ลูกพี่เขาสักตัวหนึ่ง อ่ะ แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองกลับไปที่เมืองดูนะครับไปหาลุงคนนั้นดูว่าเราตกปลาได้ประมาณนี้เขาจะมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวไปเท้านะ ไม่ใช่ไปกดสลีปอีกนะ กลับมาที่เมืองกันแล้วนะครับ ในเมืองนี้แม่งมีบ้านอยู่หลายหลังนะครับแต่มีคนอยู่แค่ร้านตกปลา โอเค อ๋อนี่ไง เราสามารถเอาปลาที่แบบอ่าเราตกได้นะครับเราตกได้ประมาณหกตัวนะเอามาขายได้ เนี่ยคือได้เงินเลย โอ้โหดี มีถังน้ำแข็งให้ด้วยนะ โอเคแล้วเขามีอะไรขายบ้าง นี่ไงก็จะเป็นพวกของอัปเกรดเหยื่อ คันเบ็ดเพิ่มเติมนะ โหคือต้องหาเงินเยอะเลยนะ กว่าจะซื้อของเขาได้นะ อ่า มีอะไรพูดคุยไหม ไม่มี คือร้านเนี้ยเอาไว้ขายของนะครับ แค่นั้นแหละ น่าจะไม่มีอะไรนะ เอาไว้ขายของไว้ซื้อของเท่านั้นแหละ ในเมืองก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับอยากจะได้ในส่วนของตัวเงินเยอะๆนะครับเราต้องตกปลาให้ได้เยอะๆนะ ช่วงตกปลาที่แบบปลากินง่ายนั้นจะเป็นช่วงเวลากลางวันนะเพราะว่ากลางคืนที่เราเล่นเมื่อกี้ใช่ไหมปลาไม่กินเหยื่อเลยนะครับพอเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืนนะแต่ว่าเวลาที่เป็นกลางวันแบบธีมสลัวสลัวแบบเนี้ย เฮ้ยปลาไม่กินเหยื่อนะเออ ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ หรือเปล่า มีจุดอื่นที่เราสามารถตกได้อีกไหม เดินก่อนเหมือนสะพานมีหลายจุดนะ เดินวนหน่อย แต่ผมไม่ชอบที่มันวิ่งไม่ได้หรือเพราะผมกดปุ่มวิ่งไม่เป็นปกติปุ่มวิ่งก็จะเป็นปุ่มชิป มันเดินเร็วอยู่นะแต่มันก็ค่อนข้างเสียเวลาอยู่ อ่ะตกบนเรือ นี่ โว้หน้าตาปลาก็แตกต่างกันไป ใช่หรือเปล่า คือเราอยากเหวี่ยงเบ็ดได้ไกลกว่านี้ครับ เราต้องซื้อคันเบ็ดที่มันไกลกว่านี้นะ อันนี้มันเหวี่ยงรัศมีแบบนี้ไม่ได้อะเนี่ยมันได้แค่ประมาณนี้เอง แล้วมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ และปลาดีๆอยู่ตรงกลางหมดเลย เออ มันก็ตกเข้าไปนะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยที่เราอยากได้อะไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ แล้วก็ข้างล่างบ่อไม่รู้มีอะไรนะครับมีสัตว์ลึกลับหรือมีอะไรอยู่หรือเปล่า อ่ะลูกพี่มาอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนนี่แบบนี้โดนดิ เฮ้ยตกดีตกได้ตกดี ปึ๊บ มา เอาตัวใหญ่ๆมากินหน่อยดิ เหมือนจะมีกุ้งเหรอเห็นกล้ามโตๆสองอันเนี่ยเนี่ยเนี่ย กล้ามโตๆสองอัน มากินเหยื่อหน่อย เฮ้ยปลาไม่ขี้เกียจกันหมดละ กินเหยื่อหน่อย มาแล้วพี่มาดิ กินหน่อย หรือมันจะมืดแล้วเหรอ ไม่ค่อยกินเหยื่อกันเลย ยังนะ ยังไม่มืดเลย ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ